ง่ายๆแค่นี้เลย
ไม่ต้องไปคิดว่ามันจะเกิดจากอะไรล่ะมันเกิดจากเหตุที่เราทำ
ใช่ก็ให้หมอรักษาไป
มันก็เป็นธรรมชาตินั้นแหละ
ให้หมอรักษาไปตามเหตุตามปัจจัยอย่าไปกังวลเพราะสุดท้ายกังวลไปมันรักษาหายไหมล่ะมันจะยิ่งทำให้โรคภัยไข้เจ็บทรุดลงไปอีกต่างหากด้วยซ้ำเราควรขวนขวายในการไม่ใช่ไปตามหาว่าอะไรเป็นต้นเหตุของโรควิบากกรรมอะไรเป็นต้นเหตุแต่เราควรถามว่าในปัจจุบันอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในความทุกข์เดือนทุกอะไรในความทุกข์ร้อนของในปัจจุบันเนี่ยเพราะอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นจุดเริ่มต้นอะไรเป็นจุดของการที่มันทำให้เราเนี่ยป่วยเป็นสาเหตุนี้ไปหาจุดเริ่มต้นตรงนั้นดีกว่าเราจะได้แก้อาการของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยได้อย่างหมดจดอย่างดีดีดีเยี่ยมอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อครับผมอ่ะโอเคครับ เชิญเลยครับด้านหน้านี่นะครับ พูดได้เลยครับ
อยากถามว่าเรื่องการบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เข้ามานิดนึงก็ได้ครับพี่เดี๋ยวจะเข้าที่ไลฟ์ครับ
เรื่องการบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ถูกรางวัลขอให้
ครับ
โชคดีหรืออะไรก็แล้วแต่หรือกับการสาปแช่ง
ครับ ครับ
ให้คนนั้นคนนี้เป็นอย่างที่เราอยากให้เขาเป็นไอ้พวกอย่างเงี้ย มันเกิดผลนี้จริงๆไหมอย่างที่คนไป
เป็นจริงหรือเปล่าอ๋อ
วัดบนให้ถูกรางวัลแล้วเขาถูกเขาได้ไปแก้เราก็เห็นที่เขามีทั้งดอกไม้มีม้าลายมีไก่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ มันลงมารีบเต็มไปหมด
มันจริงไหม
มันไม่จริงนะมันเพ้อ คำสาปแช่งถ้ามีผลจริง
ครับ
อาจารย์พูดเสมออาคารรัฐสภาลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปนานแล้ว เพราะมึงสาปแช่งกันทั้งประเทศอ่ะใช่ป่ะทั้งนักการเมืองเอ่ยสสเอ่ยอะไรต่างๆนานาเราสาปแช่งกันไปแต่ทำไมมันยังลอยหน้าลอยตาใช้ชีวิตอยู่ตามปกติได้คำสาปแช่งจึงไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตของเราเพราะไม่มีอะไรแรงเท่ากับกรรมแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีดังนั้นจะบอกว่าคำสาปแช่งเหนือกว่าแรงกรรมเหรอไม่ได้เราแช่งเขาตายเราคิดว่าเขาจะตายจริงเหรอไม่ตายถ้าเขาตายเขาตายเพราะกรรมของเขาเองไม่ใช่ตายเพราะเราสาปแช่งหรือไม่ได้ตายเพราะใครไปแช่งช้ากระดูกเขาถ้าเราบอกว่าคำสาปแช่งมีผลแสดงว่ากรรมหรือสุขทุกข์มีคนบันดาลแล้วคำถามคือใครบันดาล มันไม่มีใครบันดาลอ่ะเพราะทุกอย่างมันเดินตามเหตุของอะไรกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมไม่มีใครพ้นจากสามกรรมนี้ได้คำถามคือเมื่อทำแล้วต้องได้รับผลของการกระทำนั้นแล้วใครเป็นผู้รับผลของการกระทำในคำสาปแช่งคำสาปแช่งอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของการสาปแช่งเกิดขึ้นได้คำสาปแช่งเป็นตรงไหนของหลักปฏิจจสมุปบาทลำดับเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์อยู่ตรงไหนมันหาไม่เจอไงอธิบายไม่ได้มันลอยมากเลยอันนี้จึงเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระไม่มีอยู่จริง
ครับ
อะไรอีกอันหนึ่งนะเมื่อกี้นี้
การสาปแช่ง
การบน
บนบานศาลกล่าวเห็นไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามีคนเอาดอกไม้ธูปเทียนไปแก้บนแล้วบอกว่าได้จริงถ้าได้จริงไปนอนอยู่บ้านบนแล้วนอนไม่ต้องไปทำงานแล้วรอโชคลาภวาสนามันเกิดขึ้นมารอดูสิมันจะรอดไหม
บน อ่า
ถ้าการบนบานศาลกล่าวมันมีจริงคนนอนตามข้างถนนต้องไม่มีเพราะมันต้องไปบนบานศาลกล่าวให้ตัวมันเองมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองคำถามคือเวลาเราไปบนบานศาลกล่าวไปกี่คนไปพันคน ถูกหวยกี่คน5 คน10 คน
ใช่
แต่เวลามันพูดถึงมันพูดเฉพาะคนที่ถูกไงอีคนไม่ถูกทำไมไม่เอาพวกนี้ขึ้นมา อาจารย์ถึงบอกวิธีการวัดง่ายที่สุดเลยคือไงไหมวัดทุกวัดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสถานที่นะ
ครับ
เอาสมุดลงทะเบียนมาเลยวันนี้เดือนนี้มีลงทะเบียนกี่คนมึงถูกหวยกี่คนได้กี่คนเอาสถิติมากางกันเลยรับประกันเจ๊งหมดทั้งประเทศ เอาไหมล่ะไอ้ตัวไม่ได้มันย่อมมากกว่าไงไอ้ตัวได้เนี่ยมันน้อยมีกันไม่เปอร์เซ็นต์ไม่กี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์ถามว่าคนในประเทศไทยถูกรางวัลกี่คนแต่ซื้อลอตเตอรี่กี่ใบลอตเตอรี่ไม่ถูกมันมีมากกว่าถูกไง
อ่า
ลอตเตอรี่ที่ถูกมันมีถึง 20% หรือเปล่าแต่อีไม่ถูกแต่ 80% เลยนะแต่เรากลับมาสนใจแค่ละอีจุดเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยแต่อีตัวเปอร์เซ็นต์ใหญ่มันหนักกว่านะ
อืม
อย่างที่อาจารย์บอกกรรมตัวไหนหนักกว่าตัวนั้นส่งก่อนนี่มันโง่เลยเนี่ยเห็นไหม นี่ปัญหาเห็นป่ะมันเกิดปัญหาเลย
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นคนในโลกเนี่ยโดนความเชื่อเหล่านี้เข้าจู่โจมเสมอเพราะเขาเชื่อว่าเฮ้ยมันมีคนแก้แล้วมันได้แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าเขาไปลงมือกระทำคำถามเวลาเขาบ่นเขาบอกว่าเขาอยากได้งานนี้จังเลยเขาก็ไปสร้างโปรไฟล์สร้างตัวตนขึ้นมาทำผลงานทำ portfolio ออกมาอย่างดีเสร็จแล้วก็เร่งรีบในการไป present งานผลงานอย่างดีจนในคนที่มันฟัง present งานเราอ่ะมันชอบใจมันก็เลยตัดสินใจซื้องานแล้วเราบอกโอ้ยดีใจจังเลยเทพเทวาอวยพรแล้วต้องไปแก้บนแล้วแต่ความเป็นจริงคืออะไรความสามารถมึงล้วนๆ ถ้ามึงจะแก้บนมึงซื้อกล้วยซื้อผลไม้5อย่างนะยัดเข้าปากตัวเองเพราะมึงเป็นคนทำเองไม่ใช่เทพเทวาเป็นคนบันดาลหรืออวยพร
อ่า
นี่ต่างหากคือเหตุและผลนี่ต่างหากคือเหตุปัจจัยนี่ต่างหากคือหลักคำสอนสัจจะความจริงของโลก
อืม
ที่เหลือในความเชื่อไม่มีอยู่จริงเท่านั้นเลย
อืม งั้นเราต้องทำโพลกระทรวงเวทมนต์นะผมว่านะ
ถ้าทำโพลออกมาเจ๊งหมดทั้งประเทศอาจารย์บอกให้ทุกวัดอยู่ไม่ได้สะเทือนหมดนะเพราะมันเห็นหลักสถิติขนาดเราเป็นผู้บริหารเราทำงานการตลาดเราทำงานองค์กรเรายังต้องดูสถิติเลยว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลแต่คนในโลกเนี่ยไปบนบานศาลกล่าวเพราะอยากได้ผลใช่ไหมแต่ไม่ไปดูสถิติ
นะ ครับ
ดังนั้นวัดทุกวัดควรทำสถิติออกมาเลยนะก่อนเราจะไปบนบานศาลกล่าวที่วัดไหนขอดูสิหลวงพ่อเจ้าวาดครับขอดูหลักสถิติหน่อยครับว่าที่วัดนี้เปอร์เซ็นต์ของความประสบความสำเร็จในการบนบานศาลกล่าวสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามาสำเร็จ 90% มึงบนเลย เพราะเปอร์เซ็นต์ในการที่มึงจะได้มันดีใช่ป่ะแต่ไปด้วยเลยโพนะสำเร็จไม่เกิน 10% ทุกที่ 100% หมดรับประกันได้ 10% ไม่เกินนี้ที่จะสำเร็จคำถามสำเร็จไม่สำเร็จ 10% ไม่สำเร็จ 90% สำเร็จแค่ 10%
ไม่มีกาบ
คำถามคือจะกล้าบนไหมถ้าเราถามว่าเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจแล้วมีคนบอกว่าคุณลงทุนกับฉันเลย100,000แต่คุณจะได้เงินปันผลหรือเหตุไม่ใช่เงินปันผลคุณจะมีโอกาสเอาเงินลงทุนเนี่ยแล้วจะเหลือคืนกลับไปเนี่ยมีแค่ 10% นะ ลงทุนไป100,000อาจจะหายทั้ง100,000อาจจะได้กลับคืนแค่10,000เดียวก็ได้นะ
ใช่
กล้าลงทุนไหม ไม่กล้าลงทุนแล้วนะเนี่ยมิจฉาชีพในปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้นะองค์กรนี้ก็ไม่ต่างจากมิจฉาชีพแต่อาศัยความเชื่อของคนในโลก
อื
เนี่ยเรียกว่าความกลัวเข้าจู่โจมหรือเข้าครอบงำเราแต่เราไม่มีสติสัมปชัญญะไม่ได้สดับในคำของพระพุทธเจ้าจึงไม่เคยได้ยินเหตุผลเหล่านี้เมื่อเราพิจารณาหรือได้สดับตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าตามหลักเหตุผลมันจะ ว่ะจริงมันจะคิดอย่างนี้เลยมันจะเอ๊ะขึ้นมาเลยใช่แล้วเราไปไหว้ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปบนบานศาลกล่าวเพื่ออะไรในเมื่อสุดท้ายมันก็กลับมาที่เราบนแล้วก็ต้องไปทำงานอยู่ดี
นะแต่ทุกวันนี้ ศาสนาพุทธพุทธกันแล้วกันนะฮะแต่พุทธที่อยู่ได้เนี่ยก็พุทธพาณิชย์ถ้าไม่มีคนไปวนบานไม่มีคนเข้าไปซื้อดอกไม้ในวัดก็จะอยู่ลำบากนะ
มันไม่ลำบากหรอกวัดป่าวัดเขาเขาก็อยู่กันได้ไม่เห็นจะเป็นอะไร กฐินวัดป่าปีหนึ่งเท่าไหร่ไปดูเสียไป100 ล้านนะ60 ล้าน70 ล้านเพราะอะไรศรัทธา ศรัทธาเพราะอะไรเพราะพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีจริยาวัดงดงามมีสติสัมปชัญญะในการครองตนอยู่ในหลักธรรมและวินัยของพระพุทธเจ้าปฏิบัติเป็นสมณะสักยปุตยะเป็นบุตรที่เกิดในสมณะเป็นบุตรที่เกิดโดยธรรมเกิดจากพระโอษฐ์ของพระศาสดาเขาปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมก็เกิดอะไรความเลื่อมใสศรัทธาถ้าพระปฏิบัติดีลาภสักการะวิ่งอยู่แล้วแต่เพราะพระปฏิบัติไม่ดีขวนขวายตามกิเลสตัณหาของตนไม่รักษาพระธรรมวินัยจึงเกิดอะไรขึ้นหาเงินไม่ได้แล้วทีนี้ก็เลยละเริ่มออกวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเสียสิทธิ์เพื่อเอาเงินมาบำรุงวัดสุดท้ายแล้วมันกลับไปเพราะอะไรเพราะตัวเองปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้จึงต้องไปหาวิธีในการหาเงินแต่ถ้าปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ต้องไปหาเดี๋ยวลาภสักการะมาเอง ขนาดอาจารย์เป็นฆราวาสอาจารย์แค่ปฏิบัติดีตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติซื่อตรงต่อธรรมลาภสักการะมันมาเองมันจะไม่รู้จะมาจากไหนเหวแห่แหนมาหน้าที่อาจารย์คือต้องปฏิเสธสมควรแก่ธรรมอะไรรับได้รับอะไรรับไม่ได้ปัดออก ทำแค่นี้เลยขนาดอาจารย์เป็นฆราวาสลาภสักการะอย่างขนาดนี้แล้วถ้าพระภิกษุทั่วประเทศทำตัวดีลาภสักการะจะมากขนาดไหน ทำให้ถูกต้องตามหลักธรรมแต่วินัยจำไว้ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมเสมอ
โอเคก่อนที่จะลงไปข้างล่างอีกสักคำถามนะครับตอนนี้มีหนึ่งคำถามน่าสนใจอาจารย์ที่ถามมาก่อนเขาบอกว่า ถามว่าถ้าเราละทิ้งทางโลกหรือวัตถุนิยมไปอยู่สันโดษหรืออยู่พอเพียงจะเป็นคนเห็นแก่ตัวของครอบครัวครับ
คือต้องเห็นแก่ตัว อย่างที่บอกว่า เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองก่อน ในเมื่อตัวเองเนี่ยไม่มีความสามารถในการช่วยเหลือใครได้จะช่วยยังไงอะถ้าประโยชน์ไม่เกิดขึ้นแก่ตนเองก่อนคำถามคือเวลาเราจะบริจาคให้กับบ้านพักคนชราบ้านเด็กกำพร้า ต้องใช้เงินไหมต้องใช้เงินคนที่บริจาคต้องมีเงินต้องมีกำลังทรัพย์ถูกไหมถึงจะช่วยได้มากถึงช่วยได้เต็มที่ถ้าเขาไม่ยังประโยชน์ให้ตัวเองมีเงินเยอะๆเขาจะลงไปช่วยเหลือคนลำบากลำบนได้ยังไง เหมือนอาจารย์เนี่ยถ้าอาจารย์ไม่มีกำลังคนรู้จักมากขนาดนี้อาจารย์จะสามารถรวบรวมเงินเนี่ยไปช่วยเหลือพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างวันที่5 ธันวาเนี่ย อาจารย์รวบรวมเงินปัจจัยเนี่ยเพื่อไปช่วยพระพยอมที่มีปัญหาเรื่องที่ดินโดนปรับเนี่ย1.9 ล้าน
อ่า
ไอ้ครอบครองปรปักษ์ไป20 ปีเนี่ยอาจารย์จะเอาเงิน1.9 ล้านไปถวายท่าน อาจารย์ถามว่าถ้าอาจารย์ไม่มีกำลังไม่มีคนรู้จักในการบอกบุญคนและคนมาช่วยกันจะเอาเงิน1.9 ล้านที่ไหนไปถวายท่านในการช่วยเพราะท่านช่วยคนอยู่เป็นหลายพันคนในวัดท่าน อย่างเงี้ยเพราะนั้นการจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับคนอื่นถ้าอาจารย์ไม่มีชื่อเสียงอาจารย์ไม่มีธรรมะพุทธเจ้าอาจารย์ไม่ขวนขวายในการทำความเพียรในการเร่งออกบอกสอนธรรมะพุทธเจ้าไม่ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองก่อนไม่ให้การปฏิบัติเกิดขึ้นแก่ตัวเองก่อนคำถามวันนี้จะมาถึงได้ไหมไม่ได้แล้วอาจารย์จะช่วยใครได้ดังนั้นก่อนอาจารย์ที่จะมาบอกสอนธรรมะทุกวันนี้ได้อาจารย์ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองก่อนด้วยการไปฝึกปฏิบัติอยู่หลายปีจนวันหนึ่งจึงออกมาบอกสอนหลักธรรมเหล่านั้นได้จึงเกิดการรุ่งเรืองในปัจจุบันในหลักธรรมของพระองค์ดังนั้นก่อนจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ใครทำประโยชน์กับตัวเองก่อนก่อนจะสอนใครต้องสอนตัวเองให้ได้ก่อนก่อนจะแนะนำบอกกล่าวสิ่งใดควรปฏิบัติตามนั้นให้ได้ก่อนดังนั้นก่อนเราจะสอนใครสมมติเราจะสอนให้เขารักษาศีลห้าตัวเองรักษาศีลห้าได้หรือยังสอนให้เขาไม่ฆ่าสัตว์ตัวเองละเว้นจากการฆ่าสัตว์ได้แล้วหรือยังสอนให้เขามีคุณธรรมจริยธรรมตัวเราเองมีคุณธรรมจริยธรรมหรือยังถ้ายังไม่มีจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ใครได้ดังนั้นก่อนจะทำประโยชน์ให้กับคนอื่นทำตัวเองก่อนเป็นหลักคำสอนพระเจ้าก่อนช่วยคนอื่นแม้จะปรารถนาดีกับใครมากแค่ไหนก็ตามสุดท้ายต้องกลับมาเริ่มต้นที่เราก่อนเสมอ
และที่สมมติว่าถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะออกบวชนะหรือเราอยากจะไปปลีกวิเวกหรือปลีกธรรมะแต่เรามีครอบครัวอยู่ถือว่าเราทิ้งครอบครัวนะ
ก็มันอยู่ที่ว่าเราสามารถบริหารจัดการให้ครอบครัวอยู่ได้เป็นปกติสุขไหมล่ะครอบครัวยินยอมไหม ถ้าครอบครัวไม่ยินยอมเราก็ไปไม่ได้นะก็ต้องดูแลภาระมีภาระทิ้งไว้แต่ถ้าครอบครัวยินยอมหรือแม้แต่ครอบครัวไม่ยินยอมแต่เราสร้างทุกอย่างไว้ให้หมดอยู่สุขสบายไปยันตายทำได้ไหมล่ะถ้าทำได้ก็ไปบวชได้เพราะทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมถึงที่สุดแล้วเนี่ยเรามานั่งตีความกันว่าอะไรเรามานั่งตีความพระเจ้าทิ้งสาทั้งทิ้งภรรยาทิ้งลูกออกไปบวชเพื่อเห็นแก่ตัว
อ่า
แต่อย่าลืมว่าการเห็นแก่ตัวของพระเจ้ายังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่พระองค์และพระองค์เนี่ยทรงสามารถลากสัตว์ทั้งหมดในโลกเนี่ยให้พ้นจากการเกิดการเก็บการตายหรือขนสัตว์แล้วกลับมายังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับอดีตภรรยา
อืม
พ่อแม่ทุกคนปรินิพพานหมดเลยเนี่ยมันเกิดมันรอดกันหมดมันหลุดกันหมดอย่างเงี้ยเนี่ยประโยชน์มันเกิดขึ้นมันไม่ได้แค่ว่าท่านทำเพื่อตัวท่านเองแต่ท่านเพื่อเกิดประโยชน์ต่อมหาชนแต่ต้องทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองก่อนเมื่อประโยชน์เกิดขึ้นแล้วทีนี้แหละเป็นหน้าที่เพื่อประโยชน์คนอื่นแล้วดังนั้นเราอย่าลืมกลับไปทำที่ตนเองก่อนเมื่อทำตนเองดีแล้วออกมาประกาศให้คนรู้ออกมาช่วยเหลือคนอื่นต่อไปอันนี้มันจะเกิดประโยชน์มากเลย
อ่า อ่า อืม ด้านล่างอีกสักคำถามหนึ่ง ดีไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมีคำถามน่าสนใจมากนะครับ
นะครับ อยากจะถาม
เชิญครับ
จะถามว่า จะถามว่าการทำคุณไสยมีจริงไหมครับ ที่แบบหมอผีเขาเสกตะปูใส่ท้องอะไรเนี่ยครับมีจริงไหมแค่นี้
อ่า
อ๋อ
มีไหมอาจารย์
มีในโรงพยาบาลศรีธัญญานะ มันเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนเสกตะปูเข้าท้อง
มันออกมาเป็นตะปูเลยนะอาจารย์เห็นในทีวี
อ่ะแล้วเวลาขี้มันไม่ออกมาทางลำไส้อ่ะมันไม่เกี่ยวลำไส้ไม่เกี่ยวตูดมาพังหมดแล้วเหรอมันเพ้อเจ้อมันเป็นปาหี่เขาก็แสดงอยู่มันเป็นมารากล เอานู่นออกมาเอานี่ออกมาอย่างเงี้ยมันเพ้อเจ้อมันไม่มีหรอกไปปรุงแต่งกันเองเพราะนั้นเรื่องเนี้ยตัดออกจากชีวิตเราเลยไม่มีผลไม่มีผลอะไรเลยไม่ต้องไปกังวลถ้ามันมีจริงป่านเนี้ยใครเกลียดใครมันก็เสกหนังควายเข้าท้องเสกตะปูเข้าท้องป่านนี้ก็ชิบหายไปป่วงกันหมดแล้วประเทศไทยใช่ป่ะไม่ต้องซื้อหรอกอยู่อาวุธยุทโธปกรณ์รถถังซื้อมาทำไมเรือดำน้ำซื้อมาทำไมล่ะก็เสกหนังควายเข้าผู้นำประเทศมาเลยจบ
เออดีนะอาจารย์
ถ้ามันทำได้จริงก็ทำอย่างนั้นไปสิมันทำไม่ได้ไงปัญหาน่ะ
เออ เออ สิเนาะเออไม่งั้นเราเป็นมหาอำนาจแล้วนะ
ถูกต้อง
นะเอออีกคำถามหนึ่งผมเรียกกันว่าสุดท้ายนี่เป็นภาพใหญ่นะผมฝากถามมาเลยนะฮะบอกว่าศาสนาพุทธเนี่ยสอนให้เราละทิ้งให้เราปล่อยวางนะครับให้เราอยู่กับตัวเองเอ๊ะถ้าอย่างนั้นมันมองได้หรือเปล่าว่าอย่างประเทศเราหรือว่าประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่นับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาหลัก
โอเค
มันขาดความ ทะเยอทะยานเราถึงไม่ได้เป็นมหาอำนาจไม่ได้รวยเหมือนคนอื่นเขา
แน่ใจเหรอว่าเราไม่มีความทะเยอทะยาน แต่เราไม่มีปัญญาทะเยอทะยานได้อย่างเขามากกว่าคือเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าเราไม่มีความสามารถไม่ใช่บอกว่าเอ้ยปล่อยวางฉันไม่อยากรวยเธอมึงไม่มีปัญญารวย ยอมรับตามความเป็นจริงก่อนว่าเราไม่มีความสามารถแค่นั้นเลยไม่ใช่ว่าเราไม่ทะเยอทะยานเราขวนขวายแทบเป็นแทบตายฉ้อโกงกันบ้างอะไรกันบ้างสารพัดจะสร้างอำนาจให้กับตนแต่คำถามคือสิ่งที่เราทำไม่ได้เพราะเราไม่มีความสามารถเพียงพอในการทำสิ่งนั้นพระเจ้าสอนให้ปล่อยวางก็จริงแต่ไม่ใช่พระองค์ให้ละทิ้งนี่พระองค์ให้ปล่อยวางโดยอาศัยสติสัมปชัญญะเดินไปตามเหตุตามปัจจัยต้องบริหารจัดการต้องมีเงินมีทองต้องร่ำรวยเงินทองก็ตามไปตามเหตุตามปัจจัยเดินไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่พระเจ้าห้ามรวยไม่ได้ห้ามให้ประสบความสำเร็จแต่ประสบความสำเร็จโดยไม่ยึดมั่นถือมั่นในความสำเร็จนั้นเพราะทุกคนต้องอยู่บนพื้นฐานของคำว่าโลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีความสุขย่อมมีความทุกข์แต่ณวันนี้มันรวยแต่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในความรวยมันจะรวยไปตลอดมันอาจจะจนวันหนึ่งข้างหน้าก็ได้มันอาจจะล้มละลายมันอาจจะจนไปในวันหนึ่งข้างหน้าก็ได้ไม่มีใครรู้อนิจจังไม่เที่ยงพระเจ้าให้เราปล่อยวางในเรื่องนี้ต่างหากว่าถ้าวันหนึ่งมันจะเป็นอะไรไปก็ยอมรับไปตามความเป็นจริงว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแต่ในขณะที่ทำเหตุทำปัจจัยถ้ามันเจริญรุ่งเรืองก็ปล่อยให้มันเจริญรุ่งเรืองไปเลยยิ่งดีจะได้ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับบุคคลอื่นได้ยิ่งขึ้นไปแต่เวลามันเกิดล้มเหลวขึ้นมาก็ให้รู้ไว้ว่ามันเป็นธรรมดาของมันเช่นนั้นเองอย่าไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ยคำว่าปล่อยวางคือปล่อยวางตัวทุกข์ตัวนี้ต่างหากเพราะเวลาเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าต้องสำเร็จเท่านั้นแต่ปรากฏไม่สำเร็จมันจึงทุกข์พระเจ้าเลยบอกว่าปล่อยวางความทุกข์ซะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในมันเพราะสุดท้ายมันเดินสู่ความเสื่อมเป็นธรรมดา
แล้วก็ต้องเข้าใจใหม่นะเรื่องอย่างเมื่อวานที่ผมดูนะอาจารย์นะมีคอมเมนต์ขึ้นมาด้วยนะบอกไม่อยากให้อาจารย์บวชเพราะอาจารย์บอกว่า
ใช่
1 ปีหรือ2 ปีนะอาจารย์นะอีกปีหนึ่งอาจารย์จะเข้าบวชแล้วก็จะเลิกการไลฟ์ทั้งหมด
ปีหนึ่ง ใช่ ใช่ถูกต้อง
หลายคนบอกไม่อยากให้อาจารย์บวชเลยอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืมอืม
ทำให้ คุยกันง่ายๆวันนี้เราหลายคนเข้ามาสนใจเรื่องธรรมะก็จากอาจารย์ อย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่าพออาจารย์ละทิ้งอาจารย์ไปอย่างเงี้ยเราสูญเสียบุคลากรเลยมีหลายคนเลยเป็นหมอพอไปปุ๊บอ้าวหายอย่างนี้เปล่าอาจารย์ อันนี้เขาฝากมานะไม่ใช่ผมนะ
เออ
อาจารย์อย่ากระโถนตีผมนะ
ก็แล้วแต่นะคืออาจารย์ทำไว้ให้หมดแล้วอาจารย์ไลฟ์สดบันทึกทุกอย่างไว้ใน YouTube สาธยายพระสูตร อธิบายพระสูตรสอนธรรมะสอนละเอียดละออตั้งแต่สมถะวิปัสสนาอริยสัจสี่มรรคมีองค์8สอนหมดหลักการปฏิบัติสมถะวิปัสสนาลำดับขั้นตอนในการเข้าไปเห็นไปมองไปพิจารณาสอนหมดทุกอย่าง ไปย้อนดูย้อนหลังตอนนี้ไม่ค่อยมีคนดูหรอกแต่เดี๋ยวจะไปบวชเมื่อไหร่จะเริ่มมีการย้อนกลับเข้าไปดูแล้วเพราะฉะนั้นระหว่างที่อาจารย์พักเบรก5 ปีหรือ5 พรรษาแรกเป็นนวกะไม่ได้ออกมาบอกสอนให้แต่ละคนไปทำความเพียรเพราะอาจารย์สอนเต็มที่แล้วระหว่างนี้พิสูจน์ในสิ่งที่อาจารย์สอนว่ามันสามารถใช้ได้จริงไหม5 ปีทำให้ได้เมื่อทำได้ตัวเองเปลี่ยนแปลงชีวิตได้วันหนึ่งเจอกันข้างหน้าในฐานะพระภิกษุสงฆ์อนาคตอนิจจังไม่เที่ยงอาจารย์อาจจะตายคาพระเหลืองไปก่อนหน้าที่จะออกมาสอนก็ได้อนิจจังไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่สามารถรับปากได้ว่าอนาคตข้างหน้าจะสอนหรือไม่สอนเพราะบางทีมันเกิดความวุ่นวายเงี้ยอาจารย์จะเบื่อก็ได้แล้วอาจารย์ก็รู้สึกไม่อยากสอนแล้วอยากวิเวกหลีกเล้นอาศัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการปกปักรักษาคุ้มครองเราแล้วเราก็อาศัยการบิณฑบาตมีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องมีจีวรเป็นเครื่องบริหารกายอยู่ในป่าวิเวกหลีกเล้นเพื่อความสงบของเราต่อไปดีกว่าไม่ออกมาวุ่นวายหรือถ้าวันหนึ่งมีเหตุปัจจัยในการออกบอกสอนก็ปล่อยให้เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยในเวลานั้นก็ค่อยพบปะพูดคุยกันอีกเรื่องหนึ่งก็สอนธรรมะให้ยิ่งขึ้นไป ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการเคลียร์ความเห็นผิดของคนในโลกระหว่างนี้เคลียร์ความเห็นผิดแล้วเข้าใจถูกต้องแล้วก็เริ่มไปเกาะหาครูบาอาจารย์กันได้เลยพระอาจารย์เดี๋ยวนี้มีมากมายที่ออกมาสอนธรรมมากมายมหาศาลที่สอนอย่างถูกต้องตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ารีบเข้าไปหาถ้าไปกราบบูชาไปขอความรู้ความเห็นแล้วเริ่มต้นในการปฏิบัติเด่นความเพียรฟังอาจารย์ทุกวันศึกษาทุกวันเป็นประจำแต่ถ้าไม่ลงมือกระทำก็ไม่มีประโยชน์แต่วันหนึ่งถ้าอาจารย์เดินเข้าสู่ร่มกาสาวพัสวันนั้นแหละมันจะเริ่มเห็นประโยชน์เพราะมันเริ่มกระเทือนกระเทือนเสร็จปุ๊บวันหนึ่งอาจารย์หายไปวันหนึ่งมันจะเริ่มเหงาเริ่มหงอยกันแล้วทีเนี้ยไม่มีคนด่าไงประเด็น
ใช่ใช่
เหงาหูไง
นี่นะผมก็คือเหงาไง
นั่นแหละมันจะเริ่มไปหาขวนขวายเอาของเก่าๆมาแล้วมันจะเริ่มเห็นคุณค่าในการรีบเร่งในการลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง
อาจารย์เหนื่อยอาจารย์ครับ
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเพราะผมรู้สึกอย่างนึงว่ามันเป็นคำถามของผมอันนี้ของผมเองเลยนะเดี๋ยวผมดูอาจารย์เนี่ย
อืม
เดี๋ยววันนี้อาจารย์เคยบอกว่าเฉลี่ยวันละ3 งาน
ใช่
ถูกไหมฮะอันนี้ก็มาจากนี่เลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะขอจบเร็วหน่อยนะครับเดี๋ยวว่ากันนะฮะเพื่อเดี๋ยวให้ทุกคนมีโอกาสนะครับอาจารย์นะคำถามสุดท้ายนะอาจารย์เหนื่อยอย่างนี้อาจารย์ทำทำไม
ใช่ อ่า
อาจารย์อยู่ของอาจารย์อาจารย์ศึกษาของอาจารย์เอง แต่ตะกี้อาจารย์บอกฉี่ยังไม่มีความสุขเลยอ่ะ
เออ เพราะมันเป็นประโยชน์อาจารย์เห็นว่ามันกำลังเกิดประโยชน์ไม่ใช่ว่าอาจารย์ยังประโยชน์ให้ตัวเองไม่ได้อาจารย์ยังประโยชน์ให้ตัวเองได้แล้วอาจารย์จึงออกบอกสอนเพื่อให้คนอื่นเกิดประโยชน์ได้ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแต่ณวันนี้อาจารย์ทำด้วยความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลก เราเคยมีความเห็นผิดแล้วเรามีความทุกข์มากวันหนึ่งเรามีความเห็นถูกเรามีความสุขมากเราอยากให้ทุกคนที่มีความเห็นผิดที่มีความทุกข์อยู่กลับมามีความสุขในปัจจุบัน อาจารย์ต้องการแค่นี้ให้ทุกคนเนี่ยเดินกลับมาสู่คำหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วแก้ไขสันดานตัวเองใหม่เปลี่ยนการกระทำตัวเองทางกายวาจาใจให้สุจริต แล้วเดินตามหลักคำสอนจะได้มีชีวิตที่ง่ายทุกวันนี้เราโดนความเชื่อความเห็นผิดในโลกเนี่ยลากลงไปจมลงไปตกนรกตกเหวไหลลงไปสู่เดรัจฉานวิชามากมายอาจารย์ต้องการดึงให้มากที่สุดเพื่อให้คนเนี่ยขึ้นมาดังนั้นการกระทำของอาจารย์เนี่ยมันเป็นการกระจายคือหว่านออกไปเลยหว่านออกไปทีเดียวไม่ได้เฉพาะเจาะจงเวลามันโดนมันจึงโดนทุกคนทั้งคนเต็มใจและไม่เต็มใจทั้งคนชอบและไม่ชอบมันกระเทือนหมดมันแตะหมดแต่จะไม่สนใจคนที่ไม่พอใจคนที่ไม่พอใจถ้าอินทรีย์บารมีไม่มากพอในการได้ยินได้ฟังธรรมแล้วเขาจะเข้าใจได้เขาก็ไม่มีวันเข้าใจอันนั้นอาจารย์ปล่อยเขาไปแต่ส่วนที่คนเข้าใจอาจารย์จะโฟกัสและสนใจที่กลุ่มนี้มากกว่าดังนั้นอาจารย์ออกบอกสอนธรรมะพวกนี้เพื่อให้คนที่มีพออินทรีย์บารมีที่เคยทำเหตุปัจจัยกับเรามาได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเริ่มต้นเข้าสู่การตื่นรู้ตื่นธรรมในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเริ่มต้นในการทำให้ยิ่งขึ้นไปนี่มันแค่เบื้องต้นมันยังมีท่ามกลางและมันยังมีที่สุดต่อไปอีกเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นนี่แหละจะเป็นจุดนำไปสู่ท่ามกลางและที่สุดต่อไปได้
ถ้าทุกคนคิดได้แค่นี้นะ ทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็ เอาไปสิ่งดีๆไปให้คนอื่นผมว่าแค่นี้โลกก็สงบสุขแล้วนะอาจารย์
ใช่ใช่
นะ เอาละครับวันนี้นะ อาจารย์เหนื่อยมากเลยนะเพราะมาที่เชียงใหม่แต่เช้าเลยแล้วก็ ผมดูเมื่อกี้ผมดูไลฟ์อยู่อาจารย์ยังไม่ได้หยุดเลยนะ
ใช่
ลงเวทีมาปุ๊บก็หาเราเลยนะอาจารย์ได้เข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับสำหรับบนเวทีตรงนี้เราคงขออนุญาตยุติแค่นี้ก่อนนะครับแต่ว่า ใครที่มีคำถามเลยผมว่าเจออาจารย์เนี่ยตลอดอยู่แล้วล่ะช่วงนี้อาจารย์เห็นว่ากำลังมีหลายโครงการเลยใช่ไหมให้พื้นที่อาจารย์นิดนึงครับว่า
ใช่
มีอะไรที่เราจะไปร่วมบุญกับอาจารย์ได้บ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็จะมีที่อาจารย์ทำอยู่ก็คือถวาย ทองคำ1 กิโลกรัม
ครับ
1 กิโลกรัมที่จะสร้างเจดีย์กับหลวงพ่ออินทร์ถวายก็คือวัดที่อาจารย์